ค่ะ ไหลแล้วนะคะที่บ้านบ้านอะไรนะลุงบ้านบ้านเอบ้านก่อเอหรือบ้านเอนะลุง
บันเอครับ
บ้านเอนะคะอ่าตอนนี้น้ำแมกเนติกไหลแล้วนะคะที่นี่เนาะก็ในขณะที่เรากำลังรอเนาะรอการประสานงานกันเอาเครื่องตัวนี้ จะไปติดตั้งตรงจุดไหนนะคะเราก็ แจกน้ำเนาะน้องแจ๊ดเขาก็มีใจเนาะ มีใจที่จะแจกน้ำนะคะ ให้ให้ทุกคนรอนะรอประสานงานนะก็ขอบคุณ ลุงบาทนะอ่าลุงบาทกับน้องน้องอะไรนะลุง
ดอด
ฮะ
น้องดอด
อ่าลุงบาทกับน้องหลอดนะคะนู่นนะนู่นน้องหลอดเสื้อสีชมพูนะแล้วก็ลูกสาวคุณลุงชื่ออะไรนะ
ยุ่ย
ฮะ
ยุ่ย
น้องน้องน้อง
น้องยุ่ย
น้องยูน
ยุ่ย
น้องยุ้ยค่ะก็น้องหลอดแล้วก็น้องยุ้ยลูกสาวคุณลุงนะคะอ่าที่มีจิตเมตตาเนาะเอ่อทำให้น้ำเราฮะได้ไหลนะแล้วก็ทำให้ ฮะ ยังไม่เต็มเปิดอีกหน่อยสิ ยังไม่เต็มถ้าเปิดหน่อยเปิดอีกสิเนี่ยเปิดหน่อยเอาเอาเอาแจ๊ดเปิดตรงนี้นี่แจ๊ด ยังไม่เต็มเลยเปิดหน่อย
กดไม่ได้ รัน
ฮะ
ตัวนี้กดไอ้ตัวนี้เป็นแบบ
ออกไปได้เลยใช่ไหมอ๋อค่ะอันนี้ใกล้ใกล้เต็มแล้วนะคะ เกือบเต็มแล้วค่ะมาแล้วนะอ่าก็ค่อนข้างทุลักทุเลพอสมควรนะที่จะทำให้น้ำมันไหลได้เนาะแต่ว่าก็นี่ค่ะคุณตานะคะคุณตากับหลานนะคะ ก็ช่วยกันเนาะเราก็พยายามนะคะที่จะ นำน้ำแมกเนติกนะเข้ามา ที่นี่ได้นะรอนะคะ รอเวลาเนาะก็ทำความดีไปเลยนะคะน้ำสะอาดมีแร่ธาตุโมเลกุลเล็กประจุลบออกซิเจนสูงและมีฤทธิ์เป็นด่างอ่อนๆนั่นเองนะคะค่ะ ก็ขอบคุณโอกาสดีๆเนาะเราเดินทางมาจากจังหวัดเชียงรายนะคะไปเชียงรายอาทิตย์หนึ่งเนาะ ไปเชียงรายหนึ่งอาทิตย์แล้วก็กำลังจะกลับอุบลราชธานีของเรานั่นเองเนาะค่ะขอบคุณมากๆเลยนะคะค่ะที่มีโอกาสได้แบ่งปันน้ำแมกเนติกนะก็ขอบคุณแจ๊ดด้วยนะคะ ที่ มีความตั้งใจเนาะที่จะทำนะน้องยุ้ยนะคะอันนี้น้องยุ้ยลูกสาวคุณลุงนะคะแล้วก็น้องหลอดนะคะน้องหลอดก็ไปเมื่อกี้นี้แล้วนะเมื่อกี้เห็นกระติกนึงนี่ไงนี่ไงกระติกของน้องน้องเขาเนี่ย ค่ะ แป๊บนึงนะคะคุณลุงเหลือใกล้เสร็จแล้วคุณลุง กราบขอบพระคุณก็ขอให้ความดีตรงนี้นะคะที่คุณลุงเนาะ คุณลุงได้ได้แบ่งปันน้ำแมกเนติกเพื่อทั้งตัวเองแล้วก็เพื่อเพื่อนบ้านนะคะในในถังเนี้ยนะสองถังเนี้ยนะขอให้เกิดผลดีมากมายในชีวิตของท่านนะขอให้ท่านสุขภาพแข็งแรงเนาะ แล้วก็มีความสุขมากๆนะคะโครงการรวมพลังแบ่งปันความดีก็ขอ กราบขอบพระคุณนะคะทุกๆท่านเลยนะคะที่ทำให้มี คลิปในวันนี้นะภาพในวันนี้นั่นเองนะก็ขอให้ทุกท่านที่มีส่วนในความดีนี้ได้รับแต่สิ่งดีๆแล้วก็มีความสุขยิ่งๆขึ้นไปนะคะขอบคุณขอบคุณแล้วก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะเราก็ จะรอนะรอจน จนเวลา ถึงเวลาที่จะกลับเนาะ งานเสร็จก็จะกลับอุบลราชธานีเนาะค่ะก็ด้วยความยินดีค่ะ ค่ะขอบคุณมากเลยนะ วันนี้เรามาถึงบ้านเอแล้วนั่นเองนะคะเห็นไหมน้ำตรงนี้ก็ไหลไปนะรั่วไปไอ้นี่ไหลก็ไหลไปอยู่ด้วยกันเนาะอ่าก็เอาแค่สองถังนี่แหละพอละนะ เพราะว่าอะไรเพราะว่ามันค่อนข้างทุลักทุเลพอสมควรนะแต่เราก็ จัดน้ำแมกเนติกได้สองถังนี่ก็ยอดเยี่ยมที่สุดแล้วนะคะก็ฝากร้านชุดสีชมพูเนี่ยนะกินเยอะๆนะคะได้ฉลาดฉลาดเนาะนะเด็กเขาก็ฉลาดอยู่แล้วนะจะฉลาดยิ่งยิ่งขึ้นไปนะก็แข็งแรงนะสุขภาพดีแล้วก็ไม่เป็นภูมิแพ้นะภูมิแพ้เยอะๆเนี่ยกินได้เลยนะเด็กๆเนาะค่ะขอบคุณมากเลยนะคะพบกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ